บรรยากาศอยู่หน้าฮ้านปิดแล้วเด้อทุกคน โอ้ย ฮ้านปิ้งยังบ่ทันได้เปิดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ซอนเอาของอันนั้นเข้ามาแหละ มื้ออื่นนี่แหละมาแต่หาเห็ดก็คือสิได้เปิดเนาะ ตอนนี้เข้ามาบ้าน เข้ามาเอาเค้ก โอ้ย ถือก็เป็นตามันสิออกเบิดแท้ๆ บ่แล้วล่ะสิให้น้องถือ ขนาดแม่ค้ายังถือ คืออยากเหี่ย อยากเหี่ยนี่ เอาถือดีๆ
รถขี่มารถมา
จ้า
ทำให้ถือได้ติ สบายดีเด้อทุกคน สบายดีตอนค่ำเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาอันชวนน้องทำเข้ามาเอาเค้กอยู่ฮ้านสาวแสง
สบายดี
เบิ่ง
ใส่ถาดบ่
เอาลงต่ำๆดู
ผัดรถเบรกผัด
นี่ อันนี้สิเป็นเค้กบ่าวหมีนะจ๊ะทุกคน อันนี้ของพี่นิดเด้อเนาะ พี่นิดเพิ่นสั่งย้อนหลังให้บ่าวหมี ที่จริงซอนเตรียมเค้กไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ของสวรรค์เองอะ แต่ว่าเราเมือ เพราะว่าอยู่บ้านอัน บ้านสีเขียวก็จัดวันเกิดให้ นี่ บ่าวหมีก็มีหมีตัวหนึ่งอยู่ในเค้ก เออ
เอาอันนั้นมาใส่ให้ก่อน
เอาอีหยังอีก
ถาด เอาถือทำ
โอ้ ข้อยย้านมันเป็นแบบนั้นอยู่ เจ้าเฮ็ดดีๆได้ คันมันหมุ่นมันหยังมันเสียหาย เจ้าจ่ายเงินได้คนละ 400 ข้อยเบิ่งจากการถือแล้ว <laughs> เจ้าสิขับรถบ่ซะ น่ะ มาติเอ้ยถือเจ้าขับรถ
ขับเป็นอยู่ โอ้ย มันเป็นแต่บ่ได้กิน อยู่ห้องขับรถ
ยังปีนลงจากห้องบ่ ทั้งเอื้อยทั้งน้อง
นี่
ตึงๆ พอดี
ผัดอยากไปหาทำหามามือจิ้มนะ
บ่เอามือจิ้มบ่
เออ
ทำ มันคือหยอขึ้นมาเลย
น่ะ อันนั้นมันกรอบ อันนั้นของสวรรค์เองนะทุกคน ก็มันสิได้ส่ำนี้ ก็คือเราเฮ็ดให้ได้ส่ำนี้เนาะ ขนาดก้อนหนึ่งมื้อคืนนี้ ตัวนี้นะก็ยังตี 1
ตี 2 จ้ะ
ตี 2
มันมีของคนอื่นนำ
ออเดอร์หลาย ข่อยก็ได้ราคาอันน้อยนิด
น้อยแต่จริงใจค่ะ
โอ้ย ทุกปีบ่เคยลืมได้นี่นะ ปีที่แล้วนี่นะ มันคือบ่มีความทรงจำเตือนในเฟซบุ๊ก ข่อยบ่ถ่ายลง
ของข่อยนำหากระเตือนมื้อนี้ มันบ่ทันละฮอด แต่ว่า มันเป็นมื้อแล้ว แบบมัน
ระวังมัน ก่อน ระวังมันบุบเขาในหั้น อันนี้ของพี่นิดจ้า เอาน่ารักนะ อันแต่ว่าพี่นิดเพิ่นบ่ได้อันนั้นดอกเนาะ เพิ่นบอกว่าอันตามใจสั่งโลด เพิ่นว่า ซอนถามเมื่อคืนนี้
อันนี้ตามใจสั่งได้จ้ะ
ใส่อันละเหรียญ น่ารัก
นี่นะพอดี
ปะ เฮาสิไป ให้เราเป่าเค้ก จักเราอยู่สวนหรืออยู่ไส บ่ฮู้ แล้วไปเลาะหานำเดิน ไป นี่ของเฮา ทั้งข้าวต้มขนม ทำมาถือเอานี่
เอ้ย จะหายแล้วค่ะ
เร็วๆ เร็วๆ ทำ เดี๋ยวบังคับถือเอาก่อนถึง ถือดีๆ ได้ลูก มันงุ้มใส่หน้าตัวเองได้นี่
เห็นแล้ว
เราปะเราสิแนมมาเห็นไปยัง กระแสเราเป่าคือเก่าอะไรแล้วสิให้เราหลับตาเป่าบ่ คันบ่ให้เห็น อยู่พุ้น ไป เราอยู่ในสวน
เอาคือเลย
ฝนกะสิตก ฟ้ากะฮ้อง มึงตี้ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย แย่งข่อยบ่ทันได้อ้อมไฮ่นาอยู่ อย่าว่าเด้อ เป็นการเป่าเค้กที่ลำบากมาก แห่ บ่เล่น <laughs> คือมาตามหาเจ้าของวันเกิด ตอนนี้ฝนกำลังลง ฟ้ากำลังฮ้อง เพื่อไปฮอดลาวนะดับเบิด ตอนเจ้าหลับตาเจ้าเห็นหน้าข้อยบ่
ถืออีกแล้วเธอมันดับ
ฮ้องไปแต่พี่เด้อทำ
เจ้าเห็นหน้าข้อยบ่
Happy birthday to you.
ฮ้องนะแม่ทำ
Happy birthday
to you.
บักตุ่นมันก็ยังมาร่วมขบวนการให้ <laughs> Happy birthday, Happy birthday to you. ตึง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  สุขสันต์วันเกิด
คือเกิดหลายมื้อแท้
ครบรอบอายุ 39 ขวบ
โอ้ย อย่าเว้าหลาย อายเขา
หมดคันหุ่มแล้วนี่
หลายแต่อายุซื่อนั่นล่ะ แต่ว่าหน้าตาก็ยังประมาณ 25 อยู่
ปาด หน้าตา หน้าตา 25
บ่แม่นว่าเว้าเด้พี่น้อง ไปกับแม่น้องเมยนี่ เขามีแต่บอกว่าน้อง น้องบ่ ทุกครั้ง ขนาด
ดับแล้ว
ขนาดคนในบ้านนี่
ทำไต่เทียนนะลูก
บางคนเขาก็ยังบ่ฮู้เด้ เขาว่าแม่น้องเมยนี่เป็นพี่สาวบ่าวหมี เออ
ที่แท้ๆ เราเป็นน้องสาว มันก็สิลมๆ
อันนี้ก็จะเป็นครบรอบ จักขวบทำ ฮะ ใครจักขวบ
ขวบ
12 หรือ 15
ขวบว่าแล้ว
39 ขวบนะจ๊ะ เนาะ
แม่
โอ้ย อันนี้ก็มืดฝน ฝนกำลังสิมาพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่วันเกิดบ่ได้มีเค้กจักก้อน
เอามาให้นำก็บ่ทันเมือก่อน
บ่ เมื่อวานนี่พออยู่พุ่นเขาก็จัดงานวันเกิดเนาะ
ทำก็อยากเป่า
ก็แท้จริงเมื่อวานบ่มีก็บ่ได้อยากจัดดอก แต่ละปีก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนซื้อเค้กให้จังซี่แหละเนาะ เมื่อวานก็พอดีได้โอกาส
หมายหัวแล้ว
เลี้ยงลูกน้องทีมงานเพราะว่าตั้งแต่ดำนาแล้วยังบ่ทันได้เลี้ยงก็ตั้งใจว่าสิเลี้ยงฉลองก็เลยพอดี ตรงกับวันเกิดพอดีก็เลยเลี้ยงแต่บ่ได้มีเค้กดอกพี่น้องแล้วบ่มีกับข้าวเมื่อวานนี่ก็เนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ
มื้อนี้ก็คือพี่นิดย้อนหลังให้
เจ้าของเค้กเนาะ
พี่นิดกับหนูเอง
และขอขอบคุณทุกคำอวยพรเบิดสุขุสุคนอะไรพี่น้อง ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเหมือนกันเช่นกันพี่น้องจ๋าปีนี้ก็แก่ไปอีกปี แต่ก็ยังไม่ได้ไปไสพี่น้องก็อยู่กับตรงนี้ล่ะ
เทียนสิเบิดแล้ว เป่าเถอะ
เป่าเลยเป่าเลยค่ะ
มือสิโพง
เย
เอาตบมือเลยแม่ทาม
เลย
จบเอ๊
เป้าไป อาถือ
เสื้อผ้าอยู่ขังขอไก่เด้อปีนี้ตั้งปีไก่
เดี๋ยวอยู่ค่ะ
ปีนี้ก็บ่ได้ขอหยังมากมายเด้อพี่น้องขอแต่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แค่นั้นเนาะเงินทองก็บ่
แม่น
จ้ะ
สำคัญดอก ถ้าโอ้ยก็สำคัญอยู่เนาะ
เออมัน
<laughs> ไปหาหมอ
ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเหรอ
ที่ว่าบ่สำคัญก็บ่แม่นเด้เนาะแต่ว่า
ก็สำคัญอยู่ร่างกายก็สำคัญ
ถ้าร่างกายแข็งแรงเราก็ไม่จำเป็นต้อง มีเงินมากมายเนาะมีพอใส่ก็พอแล้ว
ปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจน น
ขอขอบคุณเค้กด้วยเนาะ
ี่ ถูกใจไหมคะ
แต่ก็กินบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
ถามว่าอยากบ่อยาก
อยาก
อยากแต่ว่ากินบ่ได้ซุมื้อนี้ประเภทของหวานนี่บ่ได้กินเลยห้านแสงนี่บ่ได้เคยไปซื้อหยังเนาะ
ปิดจ็อบ
ปิดจบ
เสียลูกค้า
เค้ก
ค่ะเฮียพี่หายตัวไปแล้ว
เสียลูกค้ารายใหญ่
ลูกน้องก็หายไปหมดเลย
ลูกน้องก็หายแต่เก่าก็ไปเจ้าของบ่กินก็ไปเลี้ยงลูกน้องอยู่ เนาะวันเกิดเจ้าของก็บ่เคยอยากจัดพี่น้องแต่ส่วนใหญ่แต่ละปีก็มีแต่ลูกหลานนี่แหละแล้วก็ FC เขาเจ้าซื้อเค้กให้แต่ละปีเนาะ
โอ้เด็ดดูแห่งกระแตกดูอยากกำลังเลย
ว่าบ่มีตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยจัดงานวันเกิดแต่หั้นก็สิได้วัง นี่แหละหั้นก็สิได้เป่าเค้กกินเค้กวัง
2-3 ปีแล้วบ่
บ่กี่ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
จ้า
เนาะ
เพราะเฮาบ่เคยจัดเฮาบ่ได้อยากจัดหั่น
เว้าพื้นอายุพี่น้องจ๋า
เบิ่ง
คนใน
นั่งเป็นแถวเลย
อันอุ้ยมืดฝนมาเลยนะ
มืดมาแล้ว
ฝนสิมาห้ามเลย
ฝนสิตก
ว่าแล้วเบิดพายุ
ปาดชุมเจ้าเมื่อบ่เมื่อบ่
สบายดีเด้อจ้า
อย่าเพิ่มเด้อผู้เบิ่ง
โอ้
สภาพอากาศ
ไปเฮือนน้ำไป
เออนะ
สบายดีเด้อจ้าฝนตกเด้อฝนเด้อ
เดี๋ยวฝนสิมาพี่น้อง
เขาเห็นมันเป็นสีลูกเลยจะเห็น
กินเบิดแล้วบ่นก
ปลากด
โอ้ปรากฏ
โหเจ พละมาให้จ้ะ
แม่น
ขอบใจเด้อเจพละ
เอื้อยอัน เอื้อยหักเขาซื้อให้แม่นคนละ2
มีเอื้อยบ่ แม่นบ่
โลครึ่งกับเฮาเฮากับเจ้า
โดย ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะขอให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้อหังมีเด้อ
กินเป็นเดือนพุ่นบัดนี้นะ
คน
ป่า2 โลครึ่งหลายแท้หลายว่าอีแม่น่ะเฮ็ดหนึ่งเจ้
ข่อยคนข่อยอยากคน
แล้วก็ แล้วก็แบ่งให้ป้าแพงเมื่อปิ้งแน่มื้อนี้ค่ะเนาะ ปราดโถ ว้าว เจ้าของวันเกิด ส่วน
ของวันเกิดก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เช่นกันเนาะ ขอบคุณมากๆ นะครับ พี่นิดเนาะ สำหรับเค้กวันเกิดวันปีนี้ ครบรอบ 39 แล้ว
อันจิ๋วๆ นะ
แต่ว่าปีนี้ 39 ก็มาพร้อมกับโรคเบาหวาน
โอ้ย
ไขมัน
นี่ทุกคน มันก็สิมีอยู่สองคน ขนาดบ่แม่นวันเกิดมันก็ยังถืกเลขอีกพะนะ โอ้ย โห ยิ้มเปื่อยๆ ซุมื้อนี่ สองมื้อนี้แล้วไปเลี้ยงงัวนะ จังหวะฝนตกลิ้นเนี่ย ปีนี้นะ
ช่วงนี้ก็ฝนตกซุมื้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก
ขนมจากป้าอยู่เมืองนอก
ขอบใจป้าหลายๆ เด้อ
เอาของข่อยหรือของอันผู้เลี้ยงงัวนี่เหรอ
ของคนเลี้ยงงัวจ้า
เอานึกว่าเอามาให้
อันนี้ของเสี่ยธรรมหำน้อย ป้า
ผ่าห้องพี่น้องจ้า ป้าทางนั้นมืดดำมากครับ
ผ่าห้อง
นึกว่าเอามาให้ข่อยผู้เดียว ข่อยเป็นเบาหวานตาย
ให้เอื้อยแบ่งให้ซุมเอื้อยกินนำหน่อยเด้อ ซุมเอื้อยก็อยากสมล้อมปอมปีเคยจักหน่อย อุ้ยแนมไม้ใช้หุบไว้ให้ ปีนี้ยังบ่ได้มีหุบเลย ทำสองของมาลูก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้แล้วจ้า
อันนี้จะเป็นย้อนหลังวันเกิดพี่น้อง 1 วัน
แม่น มื้อวานนี้ให้นำกับบ่ทัน เพราะว่าเราก็เมือ ว้าว คุณจัดงานนี้ เนาะ เบาหมีเค้กน่ารัก จิ้วๆ ใส่ของขวัญได้ทำ เจ้าสิเอาหยังให้ลุงกี้
ปันดู
เอา
เอาหยังให้ลุง
ทำ วันเกิดเราได้ เจ้าก็ให้ของขวัญเราติแหละ
สิให้หยัง
บ่ นี่บ่ได้ เจ้าต้องลงทุนหน่อยติเฮ้ย
อันนี้เขาให้ฟรี
อันนี้ได้มาฟรี ยังบ่อยากลงทุนอีกนะนะ
มาซีมเบิ่งดูทำเค้กนี่
เค้กจิ๋วนะ
ขอกินนิดนึง
ทำซิมไหม บ่แซ่บแล้วแกงใส่หน้าแม่ค้าก็ได้ เราบอกว่า เราการันตี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
บ่จื้อ
เอาจกเบิ่งไหม
จะเป็นสตรอเบอรี่
อันนี้น่าจะเป็นใบเตย
กินสิกิน
นั่นเป็นเบาหวานแห้ง
อยาก อยากพี่น้อง
เดี๋ยวนี้นะหัวหน้า
บัดบ่แม่น
อย่าว่าหลาย ตั้งแต่เบาหมีอัน เป็นโรคเบาหวานนี่ คนในครอบครัวนี่ก็แทบสิบ่ค่อยได้กินหยังคือกันพี่น้อง เพราะว่าเนาะ มันก็เกี่ยวกับการกินนี่ล่ะ แต่ละปีอะดำนาซื้อน้ำอัดลมมาทีละ
ลำรถ
เต็มรถ ปีนี้นะซื้อมาบ่หลาย ไม่ได้ให้คนงานกิน เขาในบ้านก็บ่ค่อยกินคือกันละซุมื้อนี้เนาะ
กินเค้กย่านเป็นเบาหวานแห้ง กินช็อกโกแลตผัดบ่ย่านเป็นเบาหวานติ โอ้ย กินเบิดเท่าใดลำรถเลยหั่นสองคนนะ คันไอติมก็เบิดมื้อละโล เสี่ยทำนั่น เดี๋ยวนี้เสียนย่าน โอ้ย คันสิแก่ก็แก่เทินพระเอก
บ่ได้กินประเภทผัดทอดหยัง แต่ว่าเป็นไขมันเป็นเบาหวาน มันก็เกิดจากหลายสาเหตุเนาะ มันบ่ได้ว่าแต่แค่กินอย่างเดียวเด้ มันหลายอย่างเนาะ เกิดกับร่างกายผิดปกติ เกิดจากกรรมพันธุ์ เกิดจากการกิน
อาหารการกิน
บ่าวหมีนี่ฮู้ว่าเจ้าของเกิดจากหยัง เกิดจากไปกินร้านชาวแสงนั่นเอง
ชาวแสง
ยุบ ยุบ ควรยุบกิจการนะเว้ย ลูกค้ามีอันนี้แหละเนี่ย
ปีแล้วเป็นเบาหวาน
มีโรคประจำตัวอะไรนะ แม่ค้าควรรับผิดชอบปิดร้านไปเลย
ล่าสุดก็เป็นโรคไตเสื่อมเพิ่มมาอีกโรคหนึ่ง
บู พี่น้องเพิ่นไปตรวจมา
มันเป็นของคู่กันเด้ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะ เบาหวานมันก็มาคู่กันกับความไขมันความดันเนี่ย
มันคู่กันย้อนเฮากินยา
แล้วบัดนี้ก็ตามมาก็สิเป็นโรคไตเนาะ เพราะว่าบ่าวหมีก็มีอัน คนแถวบ้านก็เป็นหลายเด้ เบาหวาน
เดี๋ยวนี้นะโรคฮิตเบาหวาน
มันไม่ใช่โรคฮิตหรอก มันโรคระบาด <laughs> มึงจะมาโรคฮิตอะไรก่อน
แต่ว่าหลักๆก็การดูแลเจ้าของพี่น้อง การอยู่การกินนี่คือการรักษาเป็นหลัก ส่วนยานี่ก็แค่รองเนาะ คันเฮาดูแลเจ้าของแบบบ่กินประเภทพวกที่ต้องห้ามเนี่ย มันก็อยู่ได้ตลอด น้ำตาลก็บ่ขึ้นเนาะ
สิได้เลิกวงก่อนพี่น้อง
ควบคุมอาหาร
ฝนตกฟ้าฮ้อง สุขสันต์วันเกิดเด้อเนาะ ปีนี้หลานๆก็บ่มีอิหยังให้เลย มีแต่คำอวยพร ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ บัดนี้ดูแลเจ้าของให้เวลาเจ้าของหลายๆ อยากให้พักผ่อนเนาะ ให้เซาไว
ๆ อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้อง ถามว่าหลายคนอาจสิมองว่าบ่มีว่างแต่ละมื้อ บ่มีบ่ได้เคยว่าง ทำงานทุกวัน
เล่นหน้าเล่นหลัง
บ่ได้มีเวลาแบบดูแลเจ้าของ ว่าง่ายๆ แม้กระทั่งเขาให้ออกกำลังกายเนาะ ลดไขมัน ลดหุ่น ลดอิหยังจั่งซี้นะ
กินบ่ได้
แนวออกกำลังกายบ่มีก็ซื้อมา บ่ได้ออกจักเทื่อ <laughs> เออ บ่มีเวลา
ต้องหาเวลาให้ตัวเองเด้อเนาะ
พักผ่อนให้เพียง
พักผ่อนหลายๆ แม่น ที่จริงก็คืออยากให้ออกกำลังกาย แล้วก็พยายามกินน้ำ กินอาหาร
กับพักผ่อนจ้ะ
ที่ไม่มีน้ำตาล
น้ำตาลเนี่ยมันกับแนวหวานๆคือกินบ่ได้เลย
ไขมันเนาะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงช่วงนี้ สุขภาพต้องมาก่อน
พวกของหวานๆน่ะยังกินบ่ได้
คันเฮามีเงินและสุขภาพบ่ดี
เพราะว่าเฮาเป็นโรคปุ๊บนี่ กินน้อยหนึ่งมันก็ขึ้นโลด
แม่น
มันพิษ
เพราะว่ามันมีอยู่แล้วไง มันก็สิวื้อขึ้นโลดเนี่ย
แท้ข้อยก็บ่ได้กินหยังมากมายแต่ตั้งแต่นี้มาก็บ่ค่อยได้กินหยังมากมาย แต่ว่ามันก็ขึ้น
จนจ่อยลง
เฮากินหยังหน่อยหนึ่งมันก็ขึ้น
แม่น มันขึ้นง่าย
เนาะ บางเทื่อหยิบแค่นิดเดียวนี่ก็มันขึ้นแล้ว
พอแล้วเริ่มมื้อนี้หยิบไปแล้วสองหยิบ
เราเอ้ย
สุขภาพต้องมาก่อนเนาะ คันเฮามีเงิน คันสุขภาพเฮาบ่ดีก็โอ้ย บ่ได้อีก เพราะฉะนั้นละถึงสิบ่มีเงินก็คันบ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ยังไคได้
การที่ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ เขาบอก อันนี้เรื่องจริงพี่น้อง ที่ผ่านมากะเคยแต่เห็นผู้อื่นเขาเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สิแบบบ่ได้คิดว่าหนักหนาสาหัสปานนี้เด้ แต่พอเจ้าของเป็นแล้วก็ มันคือบ่หนัก แต่ว่ามันก็
ก็บ่ง่าย
ทรมานอยู่เนาะ เพราะว่าการอยู่การกินก็สิบ่คือเก่า อยากเนี่ยแซ่บๆ อยากที่เจ้าของมักก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินก็คือเฮาบ่สามารถสิกินตามใจเฮาได้อีกแล้วบัดทีนี้
ซุมื้อนี้แถมยังไตเสื่อมเนี่ย เขาเจ้าบ่ให้กินพวกของที่มันรสจัด รสเค็ม รสเปรี้ยว รสเผ็ด รสหยัง คือบ่ค่อยให้กิน ให้กินแต่พวกของจืดๆ เนาะ
จืด
ของมันก็กินบ่ได้ ของหวานก็กินบ่ได้ สรุปแล้วได้กินแต่ผักนั่นเอง
ผัก
ผักไข่ปลา
ซุปผักบัดนี้กะเนาะ โอ้ มื้อหน้าเฮ็ดซุปผัก
แต่ว่าผักที่บ้านบ่มีหลาย แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกินเนาะ ต่อไปก็อาจสิจ้าง หาคนมาดูแล คือเรื่องดูแลเรื่องอาหารการกินนะจ๊ะ
อุ้ย สูเจ้าผ้าเหลื่อม โอเค ทุกคน คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า <laughs> สบายดี
ป๊าด มืดมาแล้วเบิ่งแน่
อุ้ย ย่านเด้
เขาไปตี้เต่า
ผู้
มืด
ป๊าด มืดดำกำปี้มาแล้ว เข้าอีกแล้ว ปลานะให้หน้าข่อย อยู่เด้อลูกเด้อ อยู่เด้อลูกเด้อ